สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พบกับช่องหนุงหนิง เค เจ Channel เจ้าเก่าเจ้าเดิมนะคะ แต่เพิ่มเติมเรามีของกินมาให้เพื่อนๆได้ทานด้วยกันนะคะสำหรับวันนี้เราก็จะพาเพื่อนๆไปร้านนี้ ถ้าหากว่าใครดูมาหลายคลิปแล้วนะคะ ก็น่าจะทายได้ว่าร้านอะไรนะคะ เดี๋ยวเราจะบอกท้ายคลิปนะคะ ร้านนี้นะคะก็จะเป็นบุฟเฟ่ซาชิมินะคะซึ่งมีเมนูหลากหลายมากๆเลยนะคะ เอามายั่วๆเพื่อนๆนะคะ มีทั้งซูชิมากิ ซาชิมินะคะ มีพวกของทอดนู่นนี่นั่นเยอะแยะไปหมดเลย เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีอะไรกินกันบ้างนะคะ ส่วนจานนี้ก็เป็นซาชิมิดองซีอิ๊วญี่ปุ่นนั่นเองนะคะ เอาวางไว้บนสาหร่ายพร้อมกับพริกกระเทียม คือดีงามมากๆเลยนะคะและต่อมาก็มีของมากมายเลย มีทั้งท้องแซลมอนทอดนะคะ แล้วก็ยำหมึกยักษ์นะคะ หนวดหมึกยักษ์ยุยย้ายเลยค่ะ และมีปลาแซลมอนดองซีอิ๊วที่เรากินเมื่อกี้ แล้วก็มีซูชิ หน้าเนื้อหน้าปลา มีเยอะแยะ แซลมอนย่างก็มีนะคะ มาแบบนี้เลยนะคะ และพร้อมกับข้าวที่มีแซลมอน และก็มีหอยวางไว้ไข่กุ้ง อย่างนี้พอดีคำนะคะเพื่อนๆ ส่วนนี้นะคะก็เป็นซูชิโร ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรหรือมากินะ เรียกไม่ถูกเหมือนกัน แต่ก็กินอย่างละคำนะคะ กินเยอะเดี๋ยวจุก เดี๋ยวเราไปกินอย่างอื่นต่อนะคะ และวันนี้เป็นโอกาสพิเศษนะคะ ที่มาทานกัน ก็คือเป็นวันเกิดซึ่งจัดเซตแบบนี้ให้ได้เลยนะคะ เป็นเซตวันเกิดสามารถสั่งว่าเซตซาชิมิเซตใหญ่อลังการนะคะ แล้วก็เขาก็จะมีป้ายปัก Happy Birthday ให้ใครที่จะมาทานแล้วก็ Happy Birthday นะคะ ก็จัดได้เขาทางร้านเขาทำให้นะคะ ซึ่งร้านนี้นะคะ เป็นร้านนาริบุฟเฟ่ซาชิมินะคะ แซลมอนมาเป็นคำโตๆแบบนี้กันเลยนะคะเพื่อนๆ วันนี้ก็คือหอยปีกนกนะคะ ก็จะสามารถทานที่ร้านนี้ได้ด้วยนะคะ และนี่ก็ทานแบบใส่ผักจัดเต็มเลยนะคะ แซลมอนดองซีอิ๊วญี่ปุ่นนะคะ กินกับใบงาคือเลิศนะคะ และซาชิมิยังไม่จบเพียงเท่านี้ พร้อมกับไข่หวาน เราเอามาชิมอย่างละนิดอย่างหน่อยนะคะ เพื่อเรียกน้ำย่อยนะคะ ถ้าหากว่าใครเลี่ยนๆอยากจะกินถั่ว เรามีถั่วและญี่ปุ่นมานะคะ สามารถสั่งได้เรื่อยๆทุกอย่างเลยนะคะ และ นี่คือของหวานตบท้ายนั่นเองนะคะเพื่อนๆ นี่ใครอยากจะกินเป็นสกู๊ปแบบเมื่อกี้หรือจะเป็นแท่งแบบนี้ก็ได้นะคะ ซึ่งกินได้ไม่อั้นกินในร้านนะคะ กินกี่รสมีหลายรสมากๆเลย ทั้งหมดทั้งมวลนี้
หกร้อยแปดสิบเก้า บาทนะคะ
ต่อคนนะคะ ถ้าหากว่าใครมาทานมากินได้ที่
พญาสัจจาชลบุรี
ไว้เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย